ไม่อยากหยอดกระปุกด้วยตัวคนเดียวเดี๋ยวผมหาคนมาหยอดแทนนะครับผมไป ตู้นี้นะครับผมก็เหมือนกับกระปุกออมสินที่เราเคยมีตอนเด็กๆครับเราโตแล้วเราต้องเปลี่ยนกระปุกให้มันใหญ่ขึ้น กระปุกนั้นก็คือตู้นี้ที่เราจะไปตั้งตาม location ที่มีคนมาหยอดแทนเรา ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งใน choice ที่สามารถเพิ่มรายได้ หรือเพิ่ม choice ให้คนมาใช้บริการ มีทั้ง ต่อย และเตะแบบนี้ ร้านเหล้าอะครับผมส่วนใหญ่จะมีกลุ่มผู้ชายซะเยอะเนาะซึ่งผู้ชายครับมาพร้อมกับอะไรฟุตบอลที่เป็นกีฬายอดนิยมมากๆซึ่งตัวนี้ตอบโจทย์กับคนที่ชอบฟุตบอลและชอบมวย แล้วทำไมกระปุกตัวใหญ่ตัวนี้ถึงจะมีคนมาหยอดให้เราล่ะเพราะว่าเราติดตั้งมาแล้วมากกว่า 80 ตู้ น่าจะเกือบ 90 ตู้แล้วครับมันเกินคาดมากๆรายได้บาง location นะครับมันเกินคาดมากแต่บาง location อ่ะมันอยู่ที่พฤติกรรมของคน ซึ่งมันก็ทำให้รู้ครับว่า location ที่เราไปติดตั้งครับก็คือสถานบันเทิงอ่ะมันเหมาะจริงๆกับตู้ตู้นี้กับกระปุกตัวนี้ครับผมและกระปุกออมสินตัวนี้เราจะไปตั้งที่ไหนตอนนี้ครับผมเรามีโปรเจกต์อยู่ที่อีสานครับผมอยู่ที่อุดรธานีจะเป็นร้านที่มี arcade หรือว่าเกม arcade เยอะมากๆ ซึ่งเป็นร้านเหล้านะครับผมแต่มีเกมหรือว่ามี activity ให้กับคนเยอะมากๆ ทุกคนสามารถเป็นเจ้าของตู้นี้ร่วมกับท่านอื่นได้หรือว่าเป็นเจ้าของคนเดียวก็ได้ครับผมเริ่มต้นเป็นเจ้าของร่วมนะครับก็อยู่ที่ 31,000 บาท แต่ถ้าอยากเป็นเจ้าของคนเดียวนะครับผมจะอยู่ที่ 285,000 บาทนะครับผมอาจจะมีบวกค่าส่งเล็กน้อยเพราะว่าลงไปอีสานนะครับแต่ไม่แพงสงสัยตรงไหนก็สอบถามมาให้หมดครับก่อนที่จะตัดสินใจเป็นเจ้าของตู้นี้ขอบคุณครับผม